เป็น รากสามรากนะครับ รากที่เสริมนะครับมันจะช่วยกันยึดเกาะครับทำให้ต้นแข็งแรงครับ เวลาลมพัดลมโยกก็จะมีความยึดเกาะได้ดีกว่านะครับ
เขาจะเป็นพันธุ์ที่ลูกไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ไม่ค่อยใหญ่ครับสองโลโลแปดสองโลครึ่งครับ
ค่ะ
สามโลนี่ก็หายากครับ
เนื้อละมุนนะคะ
ใช่ครับอันนี้คุณหมอก็ ให้น้ำ วันละหนึ่งครั้งนะครับให้ทุกวันนะครับผมไม่ได้ให้เว้นเลยช่วงนี้ บางต้นก็โตมากบางต้นก็โตน้อยครับตาม ปุ๋ยตาม สภาพดินนะครับ
คุณหมอปลูกระยะห่างเท่าไหร่คะ
ระยะห่างตรงนี้อยู่ประมาณ สี่คูณแปดเมตรนะครับ สี่คูณแปดเมตรสี่คูณเก้าเมตรนะครับโดยประมาณโคกก็อยู่ประมาณสี่สิบเซนนะครับ
ค่ะ
ครับผมสี่สิบเซนตรงนี้ทำเพื่อให้เดินสะดวกและให้ตัดหญ้าได้เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับนี่อาการของการขาดน้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับน้ำไม่เพียงพอ สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมนะครับ สวนทุเรียนคุณหมอนะครับคงจำกันได้ที่นี่ก็เป็นพันธุ์มูซันคิงล้วนๆนะครับ เริ่มปลูกวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ หกเจ็ดนะครับผมถึงตอนนี้ก็เกือบเจ็ดเดือนแล้วนะครับผม วันนี้นะครับคุณหมอให้มาแต่งกิ่งนะครับวันนี้มาแต่งกิ่ง แล้วก็ คุณหมอชอบให้สวยนะครับเราจะพ่นยาเชื้อรา บริเวณแผลให้ไปพร้อมเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนนะครับว่า กิ่งมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากต้นแรกนะครับเกือบเจ็ดเดือนแล้วนะครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็โดยหลักๆนะครับผมก็ให้คำแนะนำนะครับผ่านทางโทรศัพท์ กับคุณหมอนะครับคุณหมอก็ให้เด็กๆมาฉีดให้นะครับสิบวันครั้งบ้างสองอาทิตย์ครั้งบ้างนะครับผม ตรงนี้นะครับคุณหมอไม่ค่อยได้มาดูนะครับ สองสามอาทิตย์คุณหมอจะมาสักทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับปลูกด้วยทุเรียนเสริมรากนะครับเป็นทุเรียนเข่ง สปริงเกอร์นะครับตั้งห่างจากต้นนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับผมเป็นหัวงูเห่านะครับพ่น จะได้วงน้ำนะครับที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับโดยประมาณ ลักษณะต้นนะครับต้นนี้ได้เป็นต้นกระโดงมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิ่งจะแต่งยังไงครับเดี๋ยววันนี้ก็จะแนะนำการแต่งกิ่งไปพร้อมเลยนะครับ ท่านใดที่โทรมาถามผมนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผมเริ่มแต่งกิ่งก่อนเลยครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็น รากสามรากนะครับ นี่คุณหมอไม่ได้ตัดหญ้าไม่ได้ถอนหญ้าออกนะครับ เพราะว่าคุณหมอกลัวรากมันขาด อ่ะอันนี้ถอนได้แบบนี้นะครับ น้ำตรงนี้นะครับให้อยู่สองหัวนะครับวันละประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ สองหัว รากที่เสริมนะครับมันจะช่วยกันยึดเกาะครับทำให้ต้นแข็งแรงครับ เวลาลมพัดลมโยกก็จะมีความยึดเกาะได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่สวยนะครับแต่ว่ากิ่งมันจะเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะตัดออกนะครับก่อนตัดนะครับมันก็เป็นทรงสวยครับแต่ว่าเขาเบียดกันเกินไปครับมันเยอะเกินไปนะครับเราก็จะตัดออกนะครับ ครับเวลาเราตัดกิ่งออกแล้วนะครับกิ่งเราก็จะวนไว้รอบๆนะครับด้านข้างนะครับ ชายทรงพุ่มก็ได้นะครับผม อันนี้เราก็จะแต่งอยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของกิ่งที่ต้องเอาออกนะครับ ยังไม่ต้องเอาออกเต็มร้อยนะครับเพราะว่าเราแต่งครั้งแรกนะครับถ้าเราแต่งเขาออกหนักเกินไปนะครับเขาจะชะงัก จะชะลอการเติบโตมากเกินไป
ต้นพันธุ์มาจากสวนพี่ณัฐทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
มีตายไหมคะพี่ณัฐปลูกไป
ไม่มีเลยครับไม่มีตายสักต้นเดียวนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ร้อยกว่าต้นนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆแบบที่คุณหมอเอามาปลูก ตอนนี้ยังมีไหมคะพี่ณัฐ
มูซังคิงหมดแล้วครับ มีแต่หมอนทองครับ
ค่ะ ไซส์แบบว่าใจร้อนนะคะ ของคุณหมอนี่จะติดดอกประมาณอายุกี่ปีคะพี่ณัฐ
น่าจะอีกประมาณสองปีครับ
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้นะครับกิ่งที่ห้อยอยู่ด้านล่างนะครับที่กิ่งชี้ลงล่างเอาออกนะครับถ้าเราไม่ตัดออกนะครับเขาจะดันกิ่งแม่ขึ้นนะครับ ครับปลายยอดที่เขากระดกขึ้นนะครับตัดทิ้งเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับวันหน้านะครับจะต้องอาจจะต้องล้างกิ่ง สักนิดหนึ่งนะครับ มูซันคิงเขาจะต้องเป็นกิ่งกลางๆนะครับเขาจะติดลูกดี ถ้ากิ่งตั้งๆนะครับลูกเขาจะไม่ค่อยติดไม่ค่อยดีครับ ครับเบื้องต้นอันนี้ก็คือแต่งเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ปัญหาที่เจอต้นนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เพี้ยจักจั่นครับที่ใบเพชลาด ครับเพี้ยจักจั่น นี่ครับ ครับแต่ว่าถือว่าเป็นน้อยนะครับถือว่าเขาฉีดยาก็อยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ได้เสียทั้งต้นมีอยู่ประมาณแค่ ห้าหก ใบนะครับที่มีปลายใบเสีย ครับดูจากการให้ปุ๋ยนะครับที่เราจัดให้มานะครับ ก็ถือว่าใส่อยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับใบ อยู่กลางแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใบยังเขียวอยู่นะครับ ใบก็เริ่มโตมาจากคราวก่อนนะครับก็โตขึ้นมาบ้างนะครับแต่ยังไม่หนาพอนะครับอาจจะต้องเพิ่มปุ๋ยอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เรามาแต่งนำร่องไปแล้วนะครับเมื่อ ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็แต่งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับกิ่งก็จะไว้ห่างห่างแบบนี้นะครับ
เขาจะเป็นพันธุ์ที่ลูกไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ไม่ค่อยใหญ่ครับสองโลโลแปดสองโลครึ่งครับ
ค่ะ
สามโลนี่ก็หายากครับ
เนื้อละมุนนะคะ
ใช่ครับกิน ถ้า เรื่องรสชาตินะผมว่าเขาโอเคเลย
ค่ะ
แต่สำหรับบ้านเราก็เหลือเรื่องการ ทำผลผลิตนะครับ รอให้เราเข้าใจมันอีกสักปีสองปีนะครับเชื่อว่า เกษตรกรบ้านเรานะครับ สามารถปรับตัวนะครับปลูกมูซันคิงได้นะครับ อันนี้คุณหมอก็ ให้น้ำ วันละหนึ่งครั้งนะครับให้ทุกวันนะครับผมไม่ได้ให้เว้นเลยช่วงนี้โคกนะครับเราจะทำเป็นเนินเล็กๆนะครับด้านบนนะครับ ให้ไปเนี่ยน้ำจะไม่ขังนะครับน้ำจะไหลออกหมดเลย ก็จะได้ความชุ่มชื้นนะครับแต่ว่าไม่แฉะครับ ทุเรียนจะชอบลักษณะอย่างนี้นะครับครับอันนี้เห็นโล่งๆนี่คือผมแต่งนำหน้าไปก่อนที่จะถ่ายแล้วนะครับมันจะได้เร็วครับเพราะว่าเรามาทำงานข้างนอกนะครับ ต้องไปแล้วกลับอาจจะต้องเร็วหน่อยอันนี้คุณหมอก็จะมาติดป้ายนะครับว่าเป็นต้นลำดับนี้ต้นที่สามนะครับเดี๋ยวคุณหมอก็จะมีชื่ออะไรของเขาต่างหากนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่ม วนออกแบบนี้นะครับ
บางท่านอาจ จะอยากรู้ว่ากิ่งข้างกิ่งกระโดงนี่ การโตมันต่างกันไหมคะพี่ณัฐ
โตเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ากิ่งข้างทรงเขาจะไม่สวยในปีแรกครับพอปีสองเต็มไปแล้วเขาก็จะสวยเหมือนกระโดงเลย พวกเครือนี่ครับมันรบกวนเยอะนะครับกินอาหารมากนะครับดึงทิ้งออกไปเลยครับ
คุณหมอก็จะเลือกปลูกแบบเสริมรากซะส่วนใหญ่
ใช่ครับมีคุณหมออยากได้เสริมรากทั้งหมดนะครับแต่ว่าของผมมันหมดมีมามีไม่เสริมรากติดมาห้าหกต้นครับแต่ว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่อยู่ครับ
ค่ะ
บางต้นก็โตมากบางต้นก็โตน้อยครับตาม ปุ๋ยตาม สภาพดินนะครับ ตรงนี้นะครับคุณหมอรดน้ำ ระบบ สั่งผ่านมือถือนะครับเป็นมูซันคิงตอเดียวนะครับ เวลาเราปลูกอยู่ริมรั้วแบบนี้นะครับริมถ้ามีตรงไหนมีพุ่มไม้ใหญ่นะครับบังนะครับแรกๆเขาก็จะติดง่ายนะครับใบจะไม่ค่อยเสียแต่ถ้าเขาโตขึ้นแล้วนะครับเขาติดดีแล้วนะครับต้องตัดต้นไม้บริเวณข้างเคียงร่มเงาออกนะครับเพราะว่ามันจะบังแสงทำให้ต้นเขานะครับจะยืดไวนะครับ จะแตกออกด้านข้างได้ช้านะครับผมก็ทรงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าอยู่ห่างๆนะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงนะครับตอนแรกมีร่มเงาจะดีนะครับแต่ถ้าน้ำถึงนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีร่มเงานะครับพุ่มเขาก็จะแตกออกได้ไวกว่านะครับแต่เขาจะไม่ยาวมากค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
พี่ณัฐคะบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชม อี พี นี้เป็น อี พี แรก
ครับ
คุณหมอปลูกระยะห่างเท่าไหร่คะ
ระยะห่างตรงนี้อยู่ประมาณสี่คูณแปดเมตรนะครับ สี่คูณแปดเมตรสี่คูณเก้าเมตรนะครับโดยประมาณ
ความสูงของโคกตรงนี้เท่าไหร่คะพี่ณัฐ
ความสูงของโคกตอนแรกคุณหมอทำไว้ห้าสิบถึงหกสิบเซนนะครับแต่ตอนนี้นะครับมัน ตรงทางเดินนะครับตอนแรกมันไม่เรียบนะครับคุณหมอก็เลยเอา ลูกลังนะครับมาใส่อีกครับตอนนี้โคกก็อยู่ประมาณสี่สิบเซนนะครับ
ค่ะ
ครับผมสี่สิบเซนตรงนี้ทำเพื่อให้เดินสะดวกแล้วให้ตัดหญ้าได้ตอนแรกมันเป็นดินนะครับเวลาเราวิ่งแล้วมัน ยุบซ้ายยุบขวานะครับเขาก็เลยเติมรถไถมาดันนะครับผม ถ้าปกติแล้วเราทำตอนแรกทำหน้างานทีแรกทีเดียวจบนะครับก็จะ เอ่อ ไม่เปลืองหลายรอบนะครับผม ครับตรงนี้นะครับที่ผมเอาปุ๋ยให้คุณหมอใส่นะครับตรงนี้คุณหมอก็ใช้ตามที่เราแนะนำนะครับใส่สิงโตน้ำเงินนะครับหกสามสามอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับแล้วก็ยาที่ฉีดพ่นใบนะครับจากที่เราใช้นะครับผม ส่วน ตัว สารปรับปรุงดินนะครับตรงนี้ยังไม่เคยใส่เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอามาใส่ให้คุณหมอนะครับก็คือยิปซัมนะครับ จะทำให้ใบนะครับมีความหนามากขึ้นนะครับความเขียวมากขึ้นนะครับจากตอนนั้นนะครับที่มาดูช่วงนั้นน้ำน้อยนะครับถ้าหัวสองหัวแบบนี้นะครับให้น้ำสิบนาทีไม่พอกินนะครับต้องให้อยู่ที่ยี่สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับของคุณหมอเนี่ยน้ำ อ่าจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าต้องดูดบาดาลขึ้นมาแล้วก็ปล่อยจากแท้ง ลงมาลดอีกทีหนึ่งนะครับน้ำก็เลย จะได้วันหนึ่งลดได้ประมาณแค่ ยี่สิบห้านาทีนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ต้นทุเรียนก็สวยแล้วนะครับ เท่ากับว่าจากเดิมนะครับเราเพิ่มน้ำมาเป็นสองเท่าถึงสองเท่าครึ่งนะครับ จากที่ว่าใบไม่ไหม้นะครับตอนนั้นนะครับตอนนี้กลับมาไม่ไหม้แล้วนะครับ ดีขึ้นพอ รากเขากินอิ่มนะครับต้นก็ดูด น้ำดูดอาหารขึ้นไปยังใบพอใบมีลักษณะหนามีความมันมีความชุ่มชื้นในใบแดดก็จะทำลายผิวใบได้ยากนะครับผม หรือเขาก็จะคายน้ำออกมา แค่พอดีนะครับไม่ไม่ไม่คายออกมากเกินไปจนต้อง ทำลายปากใบ ทำให้ใบไหม้นะครับผม ลองดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางดูนะครับไม่ว่าท่านจะปลูกหมอนทองปลูก อ่า หนามดำปลูกชะนีอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถเอาไปทำแบบนี้ได้อันนี้ทางนี้จะเป็นต้นแนวทรงสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางนี้บ้างครับตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มนะครับจากที่ดูนะครับความสวยจากที่เอามาปลูกแล้วตอนนี้ก็ถือว่า ความงามนะครับอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่สวยเพราะน้ำน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าแค่น้ำน้อยกับน้ำมากนะครับกับน้ำพอดีนะครับต่างกันยังไงนะครับก่อนจะจบ อี พี นี้เดี๋ยวไปชมทางด้านโน้นนะครับครับทีนี้เราก็เดินมาถึงปลาย ปลายท่อน้ำนะครับปลายพื้นที่เรียกว่าเป็นหัวสุดท้ายของระบบน้ำนะครับ จากต้นที่หนึ่งนะครับคุณหมอต่อยาวมาถึงต้นที่ยี่สิบห้าต้นที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยคือต้นสุดท้ายนะครับ ต้นที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสองลองดูนะครับยอดยังงามอยู่นะครับ ยอดยังงามอยู่ ครับ พอมาต้นที่ยี่สิบสี่นะครับน้ำเริ่มเบานะครับ น้ำเริ่มเบาบางครั้งอาจจะมีตันนะครับปลายท่ออาจจะมีขี้ผงอาจจะมีเศษนะครับ แค่ขาดน้ำนะครับอันนี้ขาดน้ำ เริ่มจากน้อยๆก่อนนะครับนี่อาการของการขาดน้ำนะครับ บางคนบอกว่าอันนี้เป็นเชื้อโรคเชื้อรานะครับเชื้อโรคเชื้อรามันมาทีหลัง มาทีหลังจากใบแห้งนะครับ ตอนนี้ น้ำมันไหลไม่แรงพอนะครับเดี๋ยววันหน้าอันนี้ผมจะมาแก้ให้คุณหมอนะครับ ตรงนี้ก็คือ วิธีการแก้ไขนะครับง่ายที่สุดก็คือการเพิ่มหัวครับ เพิ่มหัวเข้าไปตรงนี้อีกหนึ่งถึงสองหัวนะครับ มาดูต้นสุดท้ายนะครับยิ่งแย่กว่าเก่าอีกครับ แล้วก็เป็นทุกแถวด้วยครับเป็นหมด ครับแถวนี้ก็เป็นครับผม แค่อาการน้ำไม่พอนะครับท่านใดที่ไปปลูกแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับน้ำไม่เพียงพอ ครับผม
เขาก็จะส่งสัญญาณมาก็คืออาการใบไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใบไหม้เพราะว่าผิวเขาขาด ความชุ่มชื้นขาดน้ำหล่อเลี้ยงที่อยู่ในใบพอเจอ แดดเผาจะจัดนะครับเขาก็ไหม้ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้ จะไปฟื้นอีกทีนะครับหน้าฝนหน้าหรือตอนนี้ก็คือเพิ่มน้ำ สองหัวเนี่ยมันได้น้ำน้อยครับเพราะน้ำมันไหลไม่แรงหรืออาจจะตันนะครับเราอาจจะต้องมาเพิ่มให้เป็นอีกสองหัวเป็นสี่หัวครับ สำหรับต้นนี้นะครับ นี่นะครับน้ำมันตกตั้งไปนู่นนะครับเดี๋ยวอันนี้วันหน้าจะต้องตัดหัวเข้ามานี่มาใหม่ นี่นะครับน้ำไม่โดนเลยครับน้ำมันแรงไม่พอพอมาสุดท้ายนะครับดูดินนะครับ แห้งมากครับ ไม่มี น้ำมาไม่ถึงครับหัวสุดท้าย แรงไม่พอ อันนี้รากของเครือนะครับมันมุดไปกินน้ำหมดครับรากคันนี้ถ้าเราไม่เอาออก นี่นะครับเขาเรียกเครือขี้โกะขี้กาอะไรนะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับอาการขาดน้ำนะใบเล็ก ใบไหม้ ครับลำต้นแค่แกนนะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีทุเรียนลักษณะอย่างนี้นะครับลองเอาไป เพิ่มน้ำดูนะครับเพิ่มน้ำจากเดิมนะครับ ให้อยู่เท่าไหร่ ถ้าไม่มากให้เพิ่มอีกเท่าตัวครับถ้าให้มากแล้วให้เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราดูว่าของเราไม่เยอะไหมถ้าไม่เยอะให้เพิ่มเยอะถ้าไม่น้อยก็เพิ่มน้อยนะครับ ลองเพิ่มติดต่อกันสักเจ็ดวันนะครับแล้วก็ดูผลงานครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อยไปปรับใช้อีกทีหนึ่งถ้าเกิดดูว่าแฉะไปนะครับผ่านห้าวันเจ็ดวันไปแล้วก็ถอยลงมาสักนิดนึงครับไม่ยากครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้